สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ครูจะพาทุกคนมารู้จักกติกาที่โรงเรียนที่นอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันเลยนะคะว่าบางทีเนี่ยเขาเขียนกฎกติกาไว้ว่ายังไง ถ้าเรามาใหม่เราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดนะคะ แต่ต่อไปนี้ถ้ารู้แล้วต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเขาจะเขียนไว้ว่ายังไงบ้าง อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ที่โรงเรียนที่ครูทำงานนะคะ ที่โรงเรียนอื่นๆอาจจะมีแบบอื่นก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นการเรียนภาษาไปด้วยกันละกันนะคะ ดูข้อแรกค่ะ Jeg møter presis til alle timer. Jeg møter presis til alle timer. แปลว่าเราเนี่ย presis แปลว่าตรงเวลานะคะ แปลว่าเราเข้าเรียน เข้าห้องเรียน ตรงเวลาทุกครั้ง ห้ามเลท ห้ามช้านะคะ อันเนี้ยเรื่องการ presis ก็คือตรงเวลาเนี่ย ที่นี่ให้ความสำคัญมากมากอันดับต้นๆเลยนะคะ มากที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เรานัดใครเนี่ย ที่นอร์เวย์ถือว่าคุณจะต้องรักษาสัญญา คุณจะต้องมาตรงเวลาให้ตรงตามที่เรานัดหมายไว้นะคะ ข้อสอง Jeg er forberedt til alle timer. Jeg er forberedt til alle timer. ก็แปลว่า คือเราเตรียมตัวนะคะ forberedt ก็คือเราเตรียมตัว เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปเรียนในทุกๆวิชาในทุกๆชั่วโมงนะคะ ก็เตรียมความพร้อมในฐานะที่เราเป็นนักเรียนผู้เรียนนะคะ ก็จะต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ตรงเวลาค่ะ ดูกติกาข้อต่อไปนะคะ Jeg gjør lekser. Jeg gjør lekser แปลว่าเราต้องทำการบ้านนะคะ lekser แปลว่าการบ้าน หน้าที่ของนักเรียนนักศึกษานะคะ ผู้เรียนก็ต้องไปเรียนแล้วก็ต้องทำการบ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน เพื่อเป็นการย้ำว่าเนี่ยเราเข้าใจนะในสิ่งที่เราเรียนมาจากที่โรงเรียนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ข้อต่อไปเขาเขียนว่า Jeg har med alt utstyr og gymtøy. Jeg har med alt utstyr og gymtøy. ก็คือเราน่ะฉัน เตรียมอุปกรณ์นะคะ alt แปลว่าทุกๆอย่าง utstyr แปลว่าอุปกรณ์ แล้วก็ gymtøy gymtøy ก็คือเสื้อผ้าพละศึกษานะคะ tøy แปลว่าพวกเสื้อผ้าพวกเครื่องนุ่งห่มเนื่องนุ่งห่มนะคะ ลิ้นพันกัน gym แปลว่าวิชาพละศึกษา เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็ให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาที่ utstyr บางทีเขาก็อาจจะนัดหมายว่าเออเตรียมอุปกรณ์ตรงนี้ตรงนี้มานะ เราจะทำกิจกรรมเราจะไปข้างนอกกันนะ อย่างเงี้ย ก็คือเราจะต้องเตรียมไปนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ไม่ ไม่เตรียมให้เรานะ เราจะต้องเตรียมตัวเองนะคะ Gymtøy อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน เสื้อผ้าพละศึกษาเนี่ย เวลาที่เรามาโรงเรียนที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ชุดมาโรงเรียนอาจจะต่างหากนะคะ ชุด พละศึกษาหรือว่าวิชา gym วิชาพละศึกษาเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนชุด โดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่นหน้าหนาวนะคะ เราก็จะใส่ støvler ใช่ไหม støvler ก็คือรองเท้าบูทรองเท้าหน้าหนาวกันหนาวนะคะ บางทีมันอาจจะมีตรงพื้นรองเท้านะคะ อาจจะมี ที่กันลื่น มันก็จะทำให้ มันก็จะเป็นคมๆไว้เกาะถนนไว้ให้เกาะไม่ให้เราลื่นนะคะ ก็ รองเท้าพวกนั้นเวลาที่ไป gym เวลาที่ไปพละศึกษาเราจะต้องเปลี่ยนรองเท้า บางโรงเรียนเนี่ยรองเท้า รองเท้าบูทกันหนาวเนาะเราจะต้องเปลี่ยน นะคะ ที่โรงเรียนก็ต้องมี innesko innesko ก็คือรองเท้าที่ใส่ข้างในตึกในห้องเรียน เพราะว่ารองเท้าที่เราไปใส่ข้างนอกมาก็อาจจะ เปรอะเปื้อนเปียก เปียกหิมะเปียกฝนนะคะ จะต้องเอาวางไว้ตากไว้ให้แห้งก่อนไว้ข้างนอกตรงที่เปลี่ยนเสื้อผ้า ไปในห้องเรียนก็เปลี่ยนรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะคะ แล้วโดยเฉพาะวิชาพละศึกษาเนี่ย จะต้องเปลี่ยนรองเท้าเพราะว่า ลงยิมใช่ไหมคะลงยิมที่เราไปเล่นพละศึกษาข้างในเนี่ย พื้นเขาก็จะเป็นไม้ ถ้าเราใส่รองเท้าที่ไม่ถูกไป มันก็จะไปทำลายพื้นนั้นทำให้ เป็นการทำลายสถานที่ไปด้วยนะคะ ที่นี่เขาจะ ช่วยกันรักษาแล้วก็ เอาให้ ให้รักษาให้อยู่นานๆนะคะ อันนี้นอกจากว่าเพื่อเสื้อผ้าพละศึกษาให้ถูกแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ชุดว่ายน้ำนะคะ ที่นี่ก็จะมีการว่ายน้ำถ้ามีว่ายน้ำเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ว่ายน้ำผ้าเช็ดตัวแชมพูสระผมพวกเนี้ย ที่มัดผมที่หมวกว่ายน้ำ นะคะ ก็ต้องเตรียมมาด้วยแล้วแต่ชั่วโมงของพละศึกษาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นวิชาไป นะคะ แผ่นสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ Jeg leverer inn mobilen til lærer før undervisningen starter. Jeg leverer inn mobilen til lærer før undervisningen starter. ก็ jeg leverer inn ก็คืออันเนี้ย leverer inn ก็คือเอา mobil แปลว่ามือถือนะคะ มือถือเนี่ยฉันเอาไปให้ครูนะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ før แปลว่าก่อน ก่อนที่การเรียนการสอนจะเริ่มต้นขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อไปถึงโรงเรียนเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย หรือว่าถอดพวกยักษ์เสื้อกันหนาวอะไรออกไป เข้าไปในห้องเรียน เราก็จะต้องเอาโทรศัพท์นะคะ มือถือปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไปให้ครูก่อนที่จะการเรียนการสอนจะเริ่มขึ้นนะคะ เขาก็จะคืนโทรศัพท์ให้เราตอนที่เราเลิกเรียนแล้ว ตอนที่เราจะกลับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่มีการเรียนการสอนช่วงที่มีเวลาที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตที่จะให้ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ อันนี้แล้วแต่บางที่นะคะ บางที่เนี่ยถ้าเป็นวัยรุ่นพี่โตๆหน่อยก็อาจจะอนุญาตให้ใช้ แต่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะคะ ไม่ให้เปิดเสียง ไม่ให้เปิดใช้ในช่วงที่มีการเรียนการสอนอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ห้องๆไปนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นประโยคนี้ก็คือเราเอาโทรศัพท์ให้ครูก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ Jeg får mobilen tilbake når skoledagen er ferdig. Jeg får mobilen tilbake når skoledagen er ferdig. เหมือนที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือเอ่อฉันเนี่ยก็จะได้โทรศัพท์มือถือเนี่ยคืนตอนที่โรงเรียนเนี่ยเลิกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ส่วนมากก็จะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ก็ก็จะเป็นแบบนี้ก็แล้วแต่ที่โรงเรียนนะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมก็จะอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเห็นแบบนี้สำหรับโรงเรียนที่คนที่มาใหม่นะคะ ถ้ามีแบบนี้ก็คือหมายถึงอย่างที่ครูพูดไปนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือกติกากฎข้อบังคับในโรงเรียนที่ครูนำมาฝากนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มาใหม่นะคะ เพราะว่าตอนที่เรามาใหม่เนี่ยเราก็ยังอ่านภาษาไม่ได้เนาะ บางทีถ้าโชคดีอาจจะมีคุณครูคนไทยไปช่วยเหลือเงี้ย แต่ถ้าไม่มีก็พยายามเรียนรู้กันไปนะคะ ถ้าไปเห็นประโยคแบบนี้อ้อคือเขาให้ทำแบบนี้แบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ดูแล้วมีข้อสงสัยอยากแชร์ประสบการณ์ อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วครูจะเข้ามาตอบค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์ส หรือว่าสำหรับคนที่ไปโรงเรียนที่นอร์เวย์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนที่นอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะ